สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ CvET BEAM นะครับเวอร์ชัน1.10 นะครับ เวอร์ชัน1.10 ซอฟต์แวร์สำหรับช่วยวิเคราะห์โครงสร้างนะสร้างคานนะครับ โอเคครับผม นี่ก็คือโจทย์ที่อาจารย์ให้เรามาทำวิเคราะห์กันนะครับ โดยส่วนตัวของผมเป็นเลขท้ายตัวสุดท้ายของผมก็คือเป็นเลข 8 เป็นเลขคู่นะครับ ต้องทำข้อขอไข่คือทำให้แรง 1.478 นี้มีแรงเพิ่มขึ้นนะครับ โอเคนะครับขั้นตอนแรกนะครับก็คือการป้อนข้อมูลนะครับ เราก็ใส่รูปแบบของคานของเรานะก็จะเป็นแบบว่ายื่นไปทางด้านซ้ายนะครับ มีทั้งหมด 6 ช่วงนะครับโอเคแล้วก็ใส่ไปมีทั้งหมดเท่าไหร่ 2 4 นี่คือระยะนะครับ 2 4 5 2 4 แล้วก็ 5 2 4 5 4 3 4 6 4 4 3 4 4 3 เป็น 4 6 ตกลงนะครับ โอเคเราก็ได้ประมาณนี้ครับ รูปแบบของมันก็คือ free body อะไรประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือการใส่แรงนะครับ แรงที่มากระทำต่อนะครับ ใส่น้ำหนักบรรทุกแผ่สม่ำเสมอนะครับ ก็เป็นมีค่าหมดเป็น 0.5 หมดเลยนะครับ ทั้ง 6 ช่วง โอเคกดไปมา 0.5 0.5 แล้วก็กดนี่นะครับ เอาวิเคราะห์คานเลยนะครับ เรียบร้อยเราก็จะมาดูนะครับว่าเหมือนกับโจทย์ที่อาจารย์ให้ไหมครับ 1.478 1 ลบ 1 ลบ 1.706 1.7 โอเคครับ เหมือนกับโจทย์ที่อาจารย์ให้มาเลยนะครับ โอเคครับ ตามโจทย์ของเราก็คือเราเป็นเลขคู่เราต้องทำแรง 1.478 นี้ให้มีแรงเพิ่มขึ้นนะครับ โดยผมจะลองสุ่มการลบแรงที่มากระทำต่อคานแต่ละช่วงแต่ละช่วงก่อนนะครับ เพื่อว่าค่ามันจะได้เพิ่มขึ้นไหมนะครับเราพิจารณาครับ ผมจะลองลบช่วงที่ 5 ไปก่อนนะครับ ลบเป็น 0 แต่ตรงนี้เป็น 0 นะครับ กดวิเคราะห์คาน โอเค ก็จะเป็น 1.601 นะครับ ตามโจทย์ก็คือ 1.478 ก็คือแค่นี้ แรงที่มากระทำต่อแรงตรงนี้ช่วงนี้ก็เยอะขึ้นแล้วครับ แค่นี้เราก็ถูกต้องตามโจทย์ที่อาจารย์ให้ทำแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวผมลอง ใส่ไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วเรามาลองลดช่วงอื่นๆดูนะครับ เราจะมาลองลดช่วงที่ 0 1 2 แล้วก็ช่วงที่ 3 ออกนะครับ ตกลง 0 1 2 แล้วก็ 3 ลดช่วงที่ 3 นะครับ ใส่เป็น 0 ไปแล้วครับ แล้วก็กดตกลง โอเคครับ แล้วก็กดวิเคราะห์คานนะครับ แรงที่ได้ก็จะเป็น 1.487 1.487 ก็คือแรงยังเท่ากับของอาจารย์เลยนะครับ 1 เอ้ย ไม่เท่าแล้วครับ ของเราก็แค่นี้เราก็มากกว่าแล้วนะครับ โอเค ทีนี้ ผมจะลองลดออกไปสัก2ช่วงนะครับ คือช่วงที่ 3 แล้วก็ช่วงที่ 5 เป็น 0 ตกลง แล้วก็เป็นช่วงที่2แล้วนะครับ ลบตอนนี้เราลบไป3ช่วงนะครับ ช่วงที่ลด มีลบคือช่วงที่ 1 แล้วก็ 3 แล้วก็ 5 นะครับ ก็วิเคราะห์คาน ครับ แรงที่ได้ก็จะเป็น 1.611 นะครับ มากกว่าโจทย์ที่อาจารย์ให้ ไปเยอะเลยครับ 200 กว่าเอ้ย 100 กว่าเกือบ 200 ครับ โอเค นี่คือผมส่วนตัวผมใช้ในการเดาครับ อาจารย์ คือใช้ในการเดาว่าลบแรงที่มากับช่วงนี้ช่วงนี้ไปแล้วว่าแรงขั้น สุดท้ายนี้จะแบบว่าจะเท่ากับหรือน้อยกว่าหรือมากกว่าของอาจารย์นะครับ โอเคครับ นี่คือการคิดของผมครับ หรือถ้าแบบว่าคิดแบบว่า ถูกต้องคิดแบบมีแนวการมีหลักฐานมีแนวทางครับ ต้องไปดูช่องของอาจารย์นะครับ อาจารย์ แกสอนดูอยู่ครับ คือนี่ครับช่องอาจารย์ดร.สรการศรีตองอ่อนนะครับ คือเรามาดูที่ช่องเพจนะครับ การวิเคราะห์โครงสร้างนะครับ ดูเพจทั้งหมด เอา ตะกี้พูด ชื่อเร็วไปผมขอโทษนะครับอาจารย์ โอเคนี่ครับ เส้นอิทธิพลตอนที่ 4 นะครับ การวางตำแหน่ง
มันก็ไม่ต้องวาง ไม่ต้องวางวางแค่นี้
น้ำหนักบรรทุกนะครับ
มันก็กลายเป็นสองช่วงนั้นมันไม่มีเว้นช่วงอะไร
ครับ วันนี้ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ